ในใจผมก็อยากพูดแบบนั้นแต่ผมกลัวว่ามันจะส่งผลให้เขาดาวลงกว่าเดิมเลยมาขอคำแนะนำอาจารย์ครับเออพูดอะไรกับมันไม่ได้ไม่ต้องพูดเสียเวลา มันอยากตายปล่อยให้มันตายไป ถ้าเราทำเต็มที่แล้วปลอบประโลมเต็มที่แล้วให้เหตุให้ผลทุกอย่างเต็มที่แล้วถ้ามันไม่ฟังปล่อย วางเฉย คนเรามันจะตายมึงจำไว้นะมึงยื้อให้ตายมันก็ตายแต่ถ้าคนเราจะยังไม่ตายต่อให้มึงเดินหนีมันไปแค่ไหนเป็นไงมันก็ไปตาย มึงไม่ต้องไปสนใจวางอุเบกขาในเมื่อบอกเขาแล้วปลอบประโลมแล้วสอนเขาด้วยความเมตตาแล้วเขาไม่วางปล่อย ให้เขาพิจารณาใคร่ครวญตามตัวเขาเอง มึงอย่าไปปลอบอะไรมาก สังคมทุกวันนี้มันปลอบกันเยอะ เออานิดหน่อยเลยป่วยเป็นโรคกันนี่ไงมึงดูคนสมัยโบราณมีใครเป็นโรคซึมเศร้าที่ไหนอะมันมีโรคแบบเนี้ยไอ้โรคแบบนี้มันเป็นโรคดัดจริตที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มึงรู้ไหมว่าทำไมเคมีในสมองเนี่ยทำให้คนอยากตายกันมากขึ้นเพราะมันเจอภาวะของความเครียดคัด มันเจอภาวะของอะไรของปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมในชีวิตมันแล้วมันวางปัญหาไม่เป็นมันแก้ไขปัญหาไม่ได้มันไม่รู้จักอดทนอดกลั้น ปัญหามันก็เลยบอกอะไรร่างกายมันก็ปรับตัวตามสถานการณ์นั้นเคมีในสมองมันก็เลยหลั่งออกมากขึ้นนี่มึงไปดูหลักวิทยาศาสตร์ วงการแพทย์นะเพราะมันแก้ไขปัญหามันโดนตามใจมันโดนเอาแต่ใจมีแต่คนปลอบประโลม มีแต่คนพูดจาดี มึงไปดูครอบครัวในสมัยก่อนเราไปถามพ่อเราแม่เราอ่ะ โคตรพ่อโคตรแม่เราเราไปถามเขาดูนะสมัยก่อนพ่อแม่เขาเลี้ยงกันยังไงนี่มือข้างหนึ่งตีนข้างหนึ่งนี่กูบอกให้ บางคนนี่ถึงขั้นจับแขวนขือแล้วเอาไม้ตี ถูลู่ถูกังกันมาไปถามรุ่นพ่อรุ่นแม่เราน่ะเขาปู่ย่าตายายเขาเลี้ยงพ่อแม่เรามายังไงไม่มีคำว่าปลอบประโลมกูจะบอกให้ คนในสมัยก่อนมันเลยไม่มีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าไม่มีปัญหาเรื่องโรคแพนิค มันเลยไม่ต้องมีนักจิตวิทยาบำบัด ไม่ใช่เพราะวิทยาศาสตร์มันไม่เจริญรุ่งเรืองแต่เพราะมันไม่มีโรคเหล่านั้นมึงรู้ไหมทำไมถึงมีหมอ เข้าใจหรือเปล่าเมื่อมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นผลจึงตามมาเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อมันมีโรคภัยไข้เจ็บหมอจึงมี เมื่อมีปัญหาสุขภาพจิตหมอทางจิตจึงมี มึงไม่มีคนป่วยเป็นโรคสุขภาพจิตจะหมอจะมีหมอจิตเวชมาเหรอกูถามแค่เนี้ยก็ไม่มีเพราะมันมีปัญหาทางสุขภาพจิตไงมันจึงมีหมอจิตเวชมา เพราะมึงป่วยเป็นโรคนี้โรคนั้นมันจึงต้องมีหมอเฉพาะทาง ถ้ามึงไม่ป่วยก่อนจะมีหมอได้ยังไงใช่เปล่าและหมอจะรักษาหาอะไรอ่ะหมอจะเอาอะไรมาเป็น case study ในการรักษาดังนั้นมึงต้องป่วยก่อนจึงมีหมอ หมอจึงมีมาทีหลังจากอาการป่วยดังนั้นอาการป่วยจึงปรากฏก่อนถึงจะมีหมอรักษาอาการป่วยนั้นได้นี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรม นี่พระเจ้าสอนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นโรคแพนิคโรคหาเหวอะไรเมื่อก่อนมันมีที่ไหนอะมันไม่มี เพราะอะไรอะมันไม่มีใครมานั่งปลอบใจอย่างนี้หรอก มึงรู้หรือเปล่าสมัยโบราณเนี่ยปู่ย่าตายายกูเห็นมาสมัยเด็กๆเนี่ยอะไรไม่ได้ดังใจนี่เขาเขวี้ยงเลยนะมึง อะไรอยู่ตรงมือเนี่ยเขาเคลี้ยงเขาขับคว้าเคลี้ยงเลยในยุคปัจจุบันเนี่ยมันดัดจริต กูจะบอกให้นิดหน่อยไม่ได้ ดูหน่อยไม่ได้ขึ้นเสียงหน่อยไม่ได้จะเป็นจะตาย นี่แหละมันเลยเป็นปัญหาอย่างทุกวันนี้นี่ไงมันเลยมีโรคซึมเศร้าเพราะแรงมัวแต่ปลอบใจกันอยู่
ไปยาวเลย
มัวแต่ปลอบประโลมกันอยู่
คัดมาให้แล้วกรอบนอกนุ่มในไล่
มึงรู้ป่ะหลักสถิติคนทำลายชีวิตตัวเองจนถึงความตายเนี่ยในสมัยก่อนมันมีที่ไหนละมันน้อยมากหลักสถิติคนทำลายชีวิตตัวเอง มึงรู้ไหมคนทำลายชีวิตตัวเองในสมัยก่อนอ่ะอันดับฮอตฮิตที่เขาฆ่าตัวเองอ่ะเพราะอะไรรู้หรือเปล่า พ่อแม่บังคับ บังคับให้อะไรแต่งงาน นั่นน่ะอันดับแรกๆเลยในสมัยโบราณสมัยนี้อะไร อ่าผัวทิ้งเมียทิ้งกูก็จะทำลายชีวิตตัวเองแล้ว ใครกดดันอะไรหน่อยกูจะทำลายชีวิตตัวเองแล้ว เพื่อนไม่รับเข้ากลุ่มกูจะทำลายชีวิตตัวเองแล้ว ไม่ได้อะไรดังใจกูก็ทำลายชีวิตตัวเองแล้วแล้วก็อ้างว่ากูป่วยกูป่วย มันตลก นั่นแหละธรรมะมันเลยไม่มีคำว่าปลอบใจเพราะการปลอบใจมันเป็นเรื่องของกิเลส สุดท้ายเป็นไงต้องไปนั่งอ้อนกันต้องไปนั่งปลอบประโลมลูบหัวลูบหำกันไร้สาระสิ้นดี ใครอยากได้คำปลอบใจไปที่อื่นในกลุ่มนี้กูไม่มีให้อะนะกูมีแต่ด่ามึงซ้ำกูจะบอกให้ ทุกวันนี้มันมีแต่กิเลสเรียกร้องความสนใจเอาแต่ตัวเองไปที่ตั้งมันถึงมึงดูสังคมทุกวันนี้มันเลยเลวทรามต่ำช้าแบบนี้นี่ไง ใครทำอะไรไม่พอใจกูกูฟ้องใครทำอะไรไม่พอใจกูกูโกรธกูเกลียดกูอาฆาตพยาบาทบ้าร้ายใครทำอะไรไม่พอใจกูกูเบียดเบียนกลับเลยกูไม่สนใจเขาฉะนั้นกูด่ากลับเลยกูตั้งกระทู้ด่า มึงว่าจริงหรือเปล่าล่ะ มันสังคมดัดจริตทุกวันนี้มันมีแต่กิเลสตัณหา มึงจะให้มานั่งปลอบใจกับกิเลสอะใครจะปลอบก็ปลอบไปกูไม่ปลอบหรอก ท่านก็เก่งเกินเขาถามดีๆก็นักเลงครับกูจะตอบแบบนี้มึงจะทำไมกูล่ะ มึงอยากตอบดีๆมึงก็ไปทั้งต้องช่องตอบทีดิ มึงอยากตอบแบบไหนมึงก็ไปตั้งช่องเปิดเอาไปเปิดช่องเอาโน่นแล้วมึงก็ไปตอบตามที่มึงต้องการ มึงอยากได้คำตอบดีๆมึงก็ไปทำทำได้ไหมล่ะไปทำสิ ไม่ใช่มึงทำไม่ได้แต่มาสอนกูว่ากูต้องทำยังไงมึงไปทำให้ได้ก่อน ไปมีช่องเป็นของตัวเองให้ได้ก่อนไปมีคนถามให้ได้ก่อนมีคนถามแล้วค่อยแสดงความเห็น มีคนถามแล้วมึงค่อยตอบเขา ไม่ใช่มาสอนกูว่ากูต้องตอบยังไงมึงรับคำตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องมาถาม กูพูดอยู่ตลอดเวลานะ เออใครอยากจะฟังคำตอบจากกูต้องรับคำตอบให้ได้ถ้ารับคำตอบให้ได้ไม่ต้องมาถาม ไปถามที่อื่น อยากได้คำตอบสนอเพราะพิงไพเราะเพราะหูมึงอ่ะ เออ ไปหาที่อื่นกูไม่มีให้หรอกที่นี่อ่ะ